ก็เรียกว่าสมเด็จเหมือนกัน และพระที่ทำทั้งหมดนี้อย่าไปเรียกอย่าไปกล่าวหาว่าเป็นพระสมเด็จปลอมเลย ใครจะไปเรียกพระปลอมนี่นะครับ ให้คิดไว้ในใจบ้างว่า ถ้าสมเด็จทำเองแล้วเราไปบอกว่าปลอมเนี่ย มันจะเป็นสิริมงคลกับตัวหรือเป็นอัปมงคลแก่ตัว เพราะไปทำลายความนับถือของคน คนเมื่อเขานับถือว่าเป็นพระสมเด็จแล้วเนี่ยเขาก็นับถือ อย่างผมเนี่ยมีแต่พระปลอมพระใหม่เนี่ยแต่ก็ทรงอิทธิปาฏิหาริย์ได้
ครับ ครับ
ถ้าจิตเรามุ่งมั่นและมีความศรัทธาเนี่ย
ครับผม
เพราะฉะนั้น คนที่เป็นผู้รู้หรือมีใจเป็นกุศลเนี่ยจะไม่เอ่ยคำว่าพระปลอม
ครับ
พวกที่เอ่ยคำว่าพระปลอมเนี่ย คุณเป็นใคร คุณได้อย่างรู้ไหมว่าในองค์พระนั้นน่ะ มีอะไรบ้าง
ครับ
และคุณรู้ไหมพระเขาทำมันมาอย่างไร
ครับ
การทำพระไม่ว่าจะฆราวาสทำเองเนี่ย อย่างน้อยใจเขามีความเป็นกุศลอยู่
ครับ
แล้วเราไปชี้ว่าปลอม <coughs> ก็ทำลายศรัทธาทำลายความเชื่อเขาเนี่ย
ครับ
ก็เป็นการทำลายคนอื่น ด้วยมิจฉาวาจา ไม่มีความเป็นมงคลแก่ตน